สวัสดีครับ ผมต้น Witawas นะฮะ การขายของออนไลน์ โดยเงินเริ่มต้นเพียงแค่0 บาท มันมีจริงเหรอ วันนี้ผมจะพูดให้ทุกคนฟังนะฮะ วิธีการขายของออนไลน์โดยใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่0 บาทนะครับ เขาจะเรียกกันว่าวิธีการ flip สมมุติว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้า เขารับเสื้อผ้ามาจากประตูน้ำในราคา 50 บาท เขาไปขายตลาดนัดแถวบ้านในราคา 100 บาท อย่างเงี้ยครับ เขาถึงเรียกวิธีการ flip ในอีบุ๊กเล่มนี้นะครับจะสอนแต่วิธีการหาไปจนถึงวิธีการขายสินค้าครับ หากคุณทำตามนะครับ ไม่เห็นผลลัพธ์กลับมา ผมยินดีคืนเงินให้คุณ 100%ครับผม ตอนนี้เป็นราคา Early Bird นะฮะในราคา 129 บาทเท่านั้น ราคานี้จะถึงแค่วันที่ 31 ธันวานี้เท่านั้นนะฮะ อีบุ๊กเล่มนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นวิธีการทำที่ทำได้จริง แต่สำหรับใครนะครับที่มีเงินทุนและอยากเริ่มต้นแบบเร่ง speed ผมจะมีคอร์สพิเศษให้คุณ ชื่อคอร์สว่า Scale Up Project ในคอร์ส Scale Up Project นั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ครับผมจะมีการวาง Product Funnel เพื่อหาสินค้าขายดีนะครับ โดยการคัดกรองผ่าน step การสร้างข้อเสนอครับที่ยากจะปฏิเพื่อให้คุณขายสินค้าได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นนะผมจะสอนวิธีการทำ Facebook Ad ตั้งแต่เริ่มต้นนะจนถึงวิธีการ Scale Up ธุรกิจใน Scale Up Project นะฮะจะเป็นวิธีหาเงินให้คุณอย่างน้อยๆคือวันละ 1,000 บาทนะข้อท้ายนะครับ ผมขอฝาก Facebook Group ของผมนะฮะ Facebook Group นี้ชื่อว่า startupzero นะครับกลุ่มนี้จะมีการสอนขายของออนไลน์แบบฟรีๆด้วยนะฮะในกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และคนที่มีเป้าหมายเดียวกันอยู่ในที่ที่เดียวกัน สร้างสังคม สร้างบรรยากาศ เมื่อคุณอยู่ในสังคมที่คนมี mindset เดียวกัน คุณจะไปได้ไกลและไวกว่าครับ โดยลิงก์ทางเข้าผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นี้นะ
I fall asleep at night and I wonder if you're real or a trick of the mind. Your voice is quiet, but I feel it resonate in my throat like it's mine.